พลายภูผากำลังยืนขวางรถยนต์ไม่ให้แล่นผ่านไปได้โดยง่าย พร้อมกับเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เหตุการณ์ในช่วงเย็นของวันนี้ ข่าวว่าแม่ด้วนได้พาโขลงช้างกลับมาแล้ว ตอนนี้สมาชิกกำลังซ่อนตัวอยู่ในป่า แม่ด้วนได้พาน้องเวหาและภูผา รวมทั้งโขลงช้างจำนวนหนึ่งเดินทางไปที่เขาแหลม ห่างไปประมาณ 2 อาทิตย์ ได้ข่าวว่าตอนนี้กลับมาแล้ว ในขณะที่โขลงช้างกำลังซ่อนตัวอยู่ในป่านั้น พลายภูผาก็ได้รับหน้าที่เป็นบอดี้การ์ด เป็นตัวหลอกล่อ นี่คือหน้าที่หลักของภูผา ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ แต่พลายภูผาก็ยังมีระยะห่างกับโขลงช้างพอสมควร ตอนนี้โขลงช้างเดินเข้าไปในป่าลึกแล้วนะครับ แต่พลายภูผาก็ยังเดินวนเวียน ยังคงต้องทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดครับ ค่อยๆเดินไปหานักท่องเที่ยวแล้วนะครับ นี่คือท่าเดินเฉพาะนะครับ ตอนนี้มีรถยนต์กำลังจะแล่นผ่านพลายภูผา ดูท่ายืนขวางถนนครับ พร้อมกับฟาดงวง แต่สุดท้ายก็ยินยอมให้ผ่านไปได้โดยดีนะครับ ขัดใจนิดหนึ่งครับ ผิดใจวัยรุ่นนะครับ
มาเลย
นี่ครับ หลบให้รถยนต์แล่นผ่านไปแล้วก็
เปิดทางให้รถแล้วนะคะ
มองตามนิดหนึ่งครับ นี่คือลักษณะของพลายภูผานะครับ จากนั้นก็เดินเข้าไปหานักท่องเที่ยวแล้วครับ พากันวิ่งหนีแล้วครับ ก็มีระยะห่างนะครับ มุมกล้องอาจจะดูใกล้นะครับ แต่จริงๆแล้ว เป็นมุมที่ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ
ตรวจสภาพรถ
เจ้าหน้าที่ก็คอยดูแลความปลอดภัย
ตรวจสภาพรถหน่อย
ให้ทั้งคนและช้างป่านะครับ หลังจากนักท่องเที่ยวหลบไปหมดแล้ว พลายภูผาก็เดินเข้าไปทักทายเจ้าหน้าที่ครับ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ดูแลตั้งแต่พลายภูผาแบเบาะเลยทีเดียว นี่ครับ ไม่แสดงอาการก้าวร้าวเลยนะครับ เดินวนเวียนครับนี่ครับความสนิทสนมนะครับ ความคุ้นเคยครับ ความรักในผืนป่า นี่ครับก็เดินวนเวียนอยู่ใกล้ๆรถนะครับ นี่คือบริเวณทางขึ้นเขาเขียวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดของภาคกลางนะครับเพราะว่าเชื่อมต่อจากนครนายก ตอนนี้พลายภูผาก็เดินวนเวียนรถเล่นแล้วครับ จากนั้นก็เข้าไปในป่านะครับ แม่ด้วนและน้องเวหาก็อยู่ในป่า ตอนนี้น่าจะเดินไปไกลแล้วครับพลายภูผาก็ทำหน้าที่เป็นตัวหลอกล่อ นี่ครับเดินเข้าไปแล้วครับ ความแสบยังไม่พอเท่านั้นนะครับ หลังจากเดินเข้าไปแล้วก็ หักไม้ปิดถนนซะเลยครับ นี่ฝีมือของพลายภูผานะครับ ดันไม้ขวางถนนไว้แบบนั้นแหละครับ ดูครับความแสบ จากนั้นพลายภูผาก็ตามโขงเข้าไปในป่าลึกนะครับ ท่ามกลางสายฝนที่กำลังตกโปรยปราย นี่คือบรรยากาศ ในช่วงเย็นของวันนี้ครับ